สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับที่สนาม Emirates Stadium นะครับในเกมที่ Arsenal นั้นพบกับเอ่อ Athletic Bilbao นะครับเป็นเกม Pre-season เกมสุดท้ายของ Arsenal ก่อนที่จะเล่นเกม premierleague นัดเปิดฤดูกาลกับตัวของ Manchester United ไปเยือนด้วยนะ ไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยเกมนี้ Arsenal ทำได้ดีมากๆนะครับสามประตูต่อศูนย์ที่เกิดขึ้นในเกมนี้ผมว่า แตกต่างจากเกมที่ Arsenal พบกับเบียร์เรอัลแบบชัดเจนจริงๆ ในเกมกับเบียร์เรอัลที่ผมยังรู้สึกเลยว่าผมหงุดหงิดในเรื่องของ สไตล์การเล่นของ Arsenal ก็คือเหมือนบอลย้อนยุคเลยอะ ออกไปทางด้านข้างแล้ว cross บอลเข้าไปพยายามจะยัดเยียดต่างๆ สิ่งต่างๆ ให้กับตัวของเกลคอเรสในกรอบเขตโทษ นั่นคือเกมที่ผ่านมา ส่วนเกมนี้ก่อนจะไปว่ากันต่อนะครับ ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ เอ่ออยากได้กล้องใหม่จริงๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับสำหรับทุกการสนับสนุนนะครับ เกมเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ Arsenal เปลี่ยนไปก็คือวิธีการเล่น เราจะเห็นคือจริงๆอ่ะเอาเอาเรื่องทั้งหมดก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมค่อยมาไล่ไล่กันในเรื่องของวิธีการเล่นแล้วกัน จริงๆอ่ะวันนี้ผมอยากพูดถึงคู่กลางของ Arsenal มากนั่นก็คือชูบิเบนดี้กับเดคแคนไรซ์สองคนนี้ พอกลับมายืนด้วยกันโอ้โหมันสุดมาก พอวันแรกๆอ่ะผมไม่ผมก็ยังรู้สึกว่าเก่งแหละชูบิเบนดี้เก่งแหละแล้วทำไมถึงอาร์เตต้าถึงอยากได้เขามาอยู่ตรงกลางสนาม แต่พอวันเนี้ยเห็นเล่นร่วมกันจริงๆจังๆขึ้นมา ผมเข้าใจเลยว่าทำไมต้องเป็นคู่นี้แล้วพอมันเข้ามาเป็นคู่กันอ่ะโอ้โห ผมบอกเลยนะว่าฤดูกาลนี้อาร์เซนอลน่ากลัวมากหลังจากที่ช่วง พรีซีซั่นไม่ว่าจะเป็นเกมกับสเปอร์หรือเบียร์เรอัลที่เราเห็นว่ามันงอนงอนแง่นแง่นแปลกๆมันทำแม่งทำแม่งมันมีกลิ่นอะไรบางอย่างแต่พอเกมเนี้ย ผมว่าทุกอย่างมันลงตัวมากแล้วเดี๋ยวอาร์เซนอลจะเล่นดีขึ้นไปกว่านี้อีกเชื่อผมได้เลยนะหลังจากเกมนี้ไปอาร์เซนอลจะเล่นดีขึ้นกว่าเกมนี้อีก ถามว่าทำไมหนึ่งเกลเคเรสเองกำลังปรับและกำลังปรับเข้ากับอาร์เซนอลเกมที่แล้วอะครับเกลเคเรสเองที่เล่นกับเบลเรอัลอะยืนเป็นหินเลย ยืนหน้าเป้ายืนเป็นหินเลยกว่าจะได้บอลในแต่ละแต่ละครั้งอะอย่างที่ผมผมนั่งดูเลยนะนั่งจับตาดูเลยนะเกลเคเรสได้บอลในครึ่งแรกประมาณมีส่วนร่วมกับเกมแล้วกันห้าครั้งแต่สัมผัสบอลจริงๆอะผมว่าประมาณสาม ในกรอบเขตโทษอ่ะสองครั้งแล้วก็รับบอลจากตัวของนอร์การ์ดครั้งหนึ่งนั่นเกมกับเบลเรอัลเกมนี้สิ่งที่มันเปลี่ยนไปกับตัวของเกลคอเรสนั่นก็คือการวิ่งครับ การวิ่งของเขาดูมันเป็นธรรมชาติมากขึ้นและเขาถ่างตัวเองออกไปหาบอลลงมาเชื่อมเกมบ้างตรงกลางสนามถ่างออกไปเล่นซ้ายบ้างออกขวาบ้างพยายามวิ่งสายหาช่องให้กับนักเตะของอาร์เซนอลไม่ว่าจะเป็นโอเดการ์ดหรือใครก็ตาม เขาไม่อยู่กับที่แล้วครับเขาไม่ยืนเป็นหน้าเป้าเป็นหินให้กับอาร์เซนอลแล้วนี่คือข้อดีเลยแล้ววิธีการเล่นวันนี้มันก็เลยเปลี่ยนไป นิดนึงแล้วกันแปะไว้ตรงนี้นิดนึงแล้วกันผมย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันวันนี้คนที่ขโมยซีนทุกอย่างไปของอาร์เซนอลไปสำหรับผมเลยนั่นก็คือไคฮาวเวสในนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดที่แกลงมาแทนเกียร์ เกียร์เคเรสนี่แหละ ผมว่าประตูของไคฮาวเวสอะมันใครหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยก็ก็วิ่งเข้าไปแล้วก็ยิงด้วยซ้ายแต่ผมกำลังจะบอกว่าไคฮาวเวสหนึ่ง แล้วเราคุยกันมาโดยตลอดว่าไคฮาวเวสเองร่างกายเปลี่ยนไป เขาไม่ได้ รูปร่างเขามีกล้ามเนื้อมากขึ้นแล้วกันในซีซั่นนี้ผมรู้สึกว่าเอ่อในในในเรื่องของกล้ามเนื้อของไคฮาวเวสดูเต็มดูโอ้โห เรียกว่ากล้ามเนื้อแน่นเลย เข้าใจว่าเอาไว้ชนกับแนวรับของคู่แข่ง เวลาที่เขาบังบอลไว้นู้นไว้เนี่ยเขาจะได้เก็บบอลได้บังบอลได้อันนั้นผมเข้าใจ แต่สิ่งที่ผมแปลกมากที่สุดก็คือความเร็วของไคฮาวเวสนี่แหละ ผมไม่รู้กันผมดูอาร์เซนอลมาหรือหลายคนแฟนๆอาร์เซนอลก็ตามอ่ะผมรู้สึกว่าเกมนี้ของฮาแวร์ตซ์ความเร็วของเขาอ่ะมันเร็วขึ้นจริงๆ อันนี้ต้องชื่นชมทั้งทีมสตาฟแล้วก็ทีมแพทย์หรือหรืออะไรก็ตามที่บิว บิวร่างกายหรือแม้กระทั่งสร้างตัวของไคฮาแวร์ตซ์ขึ้นมามีทั้งความเร็วทั้งร่างกายที่มันดูบึกบึนขึ้นอ่ะแบบโอ้โห แล้วความเร็วอย่างนั้นน่ะผมยังไม่คิดเลยว่าฮาวเวิร์ตจะเอายังไงครับแต่ปรากฏว่าลากไปจนกระทั่งเข้าไปอยู่ในระยะที่เขากดด้วยซ้ายได้แล้วยิงฉลาดมากขนาดตัวเซไปนะ การยิงด้วยซ้ายของเขาในลูกที่สามอ่ะผมให้เลย มันเลยทำให้เรารู้สึกเลยอุ่นใจอย่างหนึ่งก็คือมีทั้งเกียร์โคเรสเองแล้วก็ตัวของไคฮาวเวิร์ตด้วยให้อาร์เตต้าได้เลือกใช้งาน ถามว่าฮาวเวิร์ตเหมาะกับเกมแบบไหนคงเหมาะกับเกมที่คู่แข่ง เกมมันอาจจะตันๆก็ได้แล้วส่งฮาวเวิร์ตลงไปเพิ่มหรือลงไปเปลี่ยนกับตัวของเกโคเรสผมว่าไม่ได้แย่เลย ไอการเล่นบอลจังหวะเดียวของเขาผมว่าก็คงเนียนกว่าตัวของเกโคเรสณช่วงเวลานี้แล้วกันผมรู้สึกว่าเกโคเรสเองก็พยายามจะทำกับอาร์เซนอลเหมือนกันไอบอลจังหวะเดียวเล่นแปะบอลสั้นๆกันอะผมว่ามันก็ทำได้ทั้งคู่แต่ว่าฮาวเวิร์ตดูดีขึ้น อย่างที่เราคุยกันบ่อยๆครับหนึ่งคนคนเดียวเล่นบอลให้กับอาร์เซนอลผมว่าเล่นทั้งฤดูกาลไม่ได้ มีทั้ง ยู อี เอฟ่า แชมเปี้ยนลีกเกมบอลในลีกโอ้โหคือเอาง่ายๆ premierleague อะสามสิบแปดเกมต่อปีแล้วนะ เรายังไม่นับลีกครับยังไม่นับ เอ เอ ครับหรือแม้กระทั่งบอล ยู อี เอฟ่า แชมเปี้ยนลีกด้วยซ้ำ เล่นไม่ได้หรอกครับคนเดียว แต่พอมีฮาวเวิร์ตกับเกียร์คอเรสเข้ามายืนเป็นหน้าให้กับอาร์เซนอลโอ้โหผมว่าปีนี้อาร์เซนอลไปไกลมากแน่ๆผมก็เลยรู้สึกว่าจังหวะของฮาวเวิร์ตที่เราไม่เคยเห็นเขาเล่นแบบนี้มาก่อนแล้วแบบโอ้โหพอวันนี้มันเติมเต็มเหมือนกันแล้วมันทึ่งเหมือนกันนะที่ฮาวเวิร์ตเองใช้ความเร็ววิ่งทะลุเข้าไปขนาดนั้นน่ะ เหมือนอาร์เซนอลได้กองหน้ามาใหม่สองคนเลยด้วยซ้ำ วิธีการเล่นของฮาแวร์ตซ์เองผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปีนี้เขาจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนแต่ว่าผมว่าเกมแรกเนี่ยที่ฮาแวร์ตซ์ลงมาให้กับอาร์เซนอล ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเกมพรีซีซั่นเกมไหนนะผมผม ขออภัยด้วยแต่เกมนั้นอะเราเห็นแค่ร่างกายของฮาแวร์ตซ์ที่ดูเปลี่ยนไปแต่เกมเนี้ยเหมือนความฟิตถึงอะไรทุกอย่างมันถึงอะเราเลยได้เห็น speed ความเร็วของฮาแวร์ตซ์ขนาดนั้น วันนี้สำหรับผมแล้วผมเลยรู้สึกว่าฮาแวร์ตซ์เองขโมยซีนทุกอย่างของอาร์เซนอลในในวันนี้ไปพอสมควรเหมือนกันนะ เอาล่ะกลับมาในครึ่งแรกบ้างผมว่าครึ่งแรกเนี่ยสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลวันนี้น่าจะเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นที่น่าจะได้ลงประเดิมสนามในนัดเปิดฤดูกาลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่พร้อมมากๆสำหรับอาร์เซนอล ไล่เรียงมาตั้งแต่ผู้รักษาประตูวันนี้รายา เอ่อจังหวะต่างๆดูดูดูดีขึ้นแล้วก็มีวิธีการเล่นที่ผมรู้สึกว่าน่าจะไปแก้ไขในในสิ่งที่เราคุยกันมาโดยตลอดนั่นคือการออกบอลด้วยเท้าของรายา ผมว่าดีอย่างหนึ่งก็คือพอบอลมาถึงรายารายาเองจะไม่ต้องใช้เวลานานขนาดนั้นแล้วผมว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นหนึ่งก็คือรายาจะต้องมองก่อนพยายามมองก่อนว่าเขาควรจะออกบอลไปที่ไหนแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าการออกบอลของรายามันเป็นระบบมากขึ้นก็คือเขาจะออกบอลทะแยงไปหาทางปีกของตัวเองนั่นก็คือมาร์ติเนลลี่ในเกมนี้พอบอลมาถึงเขาเนี่ยเขายกบอลไปทันที มันทำให้หนึ่งคือตัวเขาเองไม่ต้องเก็บบอลไว้กับตัวนานจนเกินไปไม่ต้องจับบอลก่อนแล้วพยายามจะมองว่าใครอยู่ตรงไหนแล้วเขาจะค่อยออกบอลไป แต่ตัวเขาจะสามารถที่จะออกบอลได้เลย ผมว่ามันมันมันดีสำหรับอาร์เซนอลแล้วมันดีกับรายะด้วยโดยที่เขาเขาเหมือนเหมือนเป็นธรรมชาติมากขึ้นหรือแม้กระทั่งบอลที่สาดยาวจากเขาเวลาที่เขาได้บอลจากที่เอ่อแอตเลติโกมาดริดนะครับเออขอไปแอตเลติกบิลเบาเนี่ยบุกขึ้นมา พอรายะเก็บบอลได้อะเขาจะสาดบอลเร็วขึ้นไป ข้างหน้าตอนนี้อาร์เซนอลมีคนเก็บบอลแล้ววิธีการเล่นแบบนี้ก็เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันบอล direct ไปหาศูนย์หน้าของอาร์เซนอลมีมากขึ้นไม่ต้องบิวอัพเกมอย่างเดียวแล้ว บอลยาวจากหลังไปหน้าเราถึงเห็นได้มากขึ้นเพราะตรงกลางอะครับในในเอ่อในในเกมรุกของพวกเขาของอาร์เซนอลมีคนค้ำให้แล้วนั่นก็คือเกลเคเรส วิธีการเล่นของอาร์เซนอลวันนี้เราถึงได้เห็นอาวุธของอาร์เซนอลออกได้หลากหลายมากขึ้น โอ้โหมีมีทั้งลูกยาวลูกสั้นลูกบิวอัพเกมขึ้นมา ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่ง คู่กลางของอาร์เซนอลที่ชมไม่ขาดปากเลยผมว่าคู่นี้แหละเป็นมันเป็นคู่ที่แบบลงตัวที่สุดแล้วแล้วน่าจะทำให้กับอาร์เซนอลไปไกลมากครับในซีซั่นนี้ผมว่าลุ้นยาวๆได้เลย ก่อนก่อนหน้านี้ที่ arsenal พรีซีซั่นมาผมยังรู้สึกเลยว่ามันมันแปลกๆมันดูมันดูยังไม่เข้ากันมันยังดูมีอะไรบางอย่างที่ให้อาร์เตต้าต้องต้องต้องทำยิ่งนัดล่าสุดนะครับกับเบเรอัลที่ผมบอกบอลของ arsenal มันบอลย้อนยุคชัดๆแต่เกมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย อาร์เตต้าผสมผสานกับการที่บอลของ arsenal ที่เป็นบิวอัพเกมเล่นไปตามช่องกับการ cross บอลเข้าไปได้ดีมากครับมันไม่ฝืนมันดูไม่ยัดเยียดจนเกินไปเกมที่แล้วเนี่ยเราเห็นชัดเลยว่ามันดูเป็นการยัดเยียดมากออกไปข้างแล้วพยายามจะ cross บอล cross บอลเข้าไปอย่างเดียว โอ้โหวันนี้ผมว่า ผมว่าอาร์เซนอลเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วก็คู่กลางมันอดชมไม่ได้จริงชูบิเมนดี้กับตัวของเดคแลนไรซ์สองคนนี้คือแบบสุดจริงๆและมันทำให้ลูกพี่ผมอะโอเดกาดอะเขาไม่ต้องพะวงในเรื่องของเกมรับมากขนาดนั้น ถ้าเราย้อนกลับไปดูในซีซั่นที่ผ่านๆมาไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ตามโอเดกาดทำทุกอย่างจริงเกมรุกก็ต้องปั้น อารมณ์เหมือนกับ playmaker ที่จะต้องลงมาช่วยเกมรับด้วยแต่วันนี้พอมีชูบีเบนดี้เข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างมันเติมเต็ม วันที่อาร์เซนอลมีปาเตปาเต คือปาเตไม่ได้ไม่ได้บทขยี้ตรงกลางสนามเหมือนกับที่ชูบีเบนดี้ทำอาจจะด้วยวัยด้วยอะไรก็ตามความเร็วของตัวของปาเตก็หายไปเยอะแต่ว่าพอได้ชูบีเบนดี้มาไอ้จังหวะการเข้าไปตัดเกมอ่านเกมบีบเกมคู่แข่ง ชูบีเบนดี้ทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆ ปีนี้ผมก็เลยบอกว่าแฟนๆอาร์เซนอลทุกคนอ่ะผมเชื่อว่าวันนี้ไปไกลๆได้เลยครับมองไปข้างหน้าไกลๆได้เลยแล้วก็มันมันเลยทำให้ดูอุ่นใจมากกับกับตรงกลางสนามของอาร์เซนอล วันนี้กราเบียลเองกราเบียลมากาเยสเองผมว่าร่างกายดูดีขึ้นเยอะเลยดูดีขึ้นเยอะเลยแล้วการถ่างออกไปเล่นของเขาอ่ะ มันเลยทำให้ตัวของฟูลแบ็กของอาร์เซนอลวันนี้ทั้งสองคนทั้งซ้ายและขวาไม่ต้อง invert ตัวเองเข้ามาเพื่อยืนตรงกลางสนาม หลายครั้งเราจะเห็นว่าอาร์เซนอลยืนหลังสามแล้วก็ invert ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาหุบเข้ามายืนตรงกลางจับคู่กับมิดฟิลด์ตรงกลางสนามของอาร์เซนอลแล้วก็ดันเดคแลนไรซ์ขึ้นไปเล่นเกมรุก วันนี้ไรซ์กับชูเบเมนดี้ยืนตรงกลางสนามเป็นหลักให้เลยแล้วใช้ฟูลแบ็กในการขึ้นไปเติมจะเล่นอะไรก็ว่ากันไปฟูลแบ็กของอาร์เซนอลวันนี้เลยดูมีอิสระมากทั้งซ้ายและขวาวันนี้ซ้ายของอาร์เซนอลเป็นตัวของคาราฟิลี่ขวาเป็นทิมเบอร์ โอ้โหโฉบเฉี่ยวมากดูมีอิสระแล้วดูไม่ต้องพะวงหลังมากขนาดนั้นผมแค่รู้สึกแบบนั้นนะ ผมรู้สึกว่านักเตะอาร์เซนอลณปัจจุบันเนี้ยหลายคนรู้สึกอุ่นใจมากเพราะมีทั้งตัวของเดคแลนไรซ์แล้วก็ชูบิเมนดี้คอยช่วยซาลิบากับกาเบรียลอยู่ และหลายครั้งเราจะเห็นเดคแลนไรซ์เองลงมาซ้อนยืนเป็นหลังสามให้กับอาร์เซนอล มันเหนียวแน่นมากมันทำให้ทั้งกราเบรียลแล้วก็ตัวของซาลิบาสามารถที่จะโยกตัวเองออกไปโดยที่วิ่งถ่างออกไปโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าตรงกลางในกรอบเขตโทษมันจะว่าง เพราะเดคแลนไรซ์กับชูเบเมนดี้จะเข้ามาซ้อนตรงนั้นให้เสมอ นี่คือข้อดีของอาร์เซนอลวันนี้ที่เห็นชัดมากอีกเรื่องหนึ่งเลย ขยับขึ้นมาในเกมรุกบ้างอย่างที่ผมพูดไปวันนี้เกียร์คอเรสเองส่ายไปมาผมชอบมาก และถอยตัวเองถอยตัวเองลงมาช่วยเชื่อมตรงกลางด้วยในบางจังหวะที่มาเล่นบอลจังหวะเดียวกันวันนี้เกียร์คอเรสเองดูดีมากและทำประตูได้ด้วย ครึ่งแรกหม่งสวยมากครึ่งหลังมีการทิ้งตัวหม่งจากลูกเปิดของมาดุยเก้เข้าไปด้วยโอ้โห วันนี้อาร์เซนอลในกรอบเขตโทษไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับมันจะแตกต่างจากวันที่มีคายฮาวเวิร์ตคายฮาวเวิร์ตจังหวะแบบนี้เราไม่ค่อยได้เห็นหรอกเพราะว่า ยังไงคายฮาวเวิร์ตก็ไม่ใช่ศูนย์หน้าแต่ว่าวิธีการเล่นของคายฮาวเวิร์ตที่เล่นเป็น false nine ให้กับอาร์เซนอลมันดูมีมิติเหมือนกันไม่ได้แย่ไม่ได้แย่แต่ว่าศูนย์หน้าจ๋าๆแบบที่แบบที่เกียร์คอเรสทำให้กับอาร์เซนอลวันนี้เราไม่เห็นมาก่อน มันก็เลยดูดีขึ้นมาทันทีเลยเกมรุกของอาร์เซนอลวันนี้แล้วก็ถามว่าขวาของอาร์เซนอลยังหนักอยู่ไหมก็ยังหนักขวาอยู่เพราะโอเดการ์ดเองก็ขึ้นเกมทั้งนั้นลูกพี่ผมขึ้นเกมขวาอยู่แล้ว มันก็ดูเนียนขึ้นไปเพราะว่าทิมเบอร์เอ่อโอเดการ์ดแล้วก็ตัวของซาก้าสามคนนี้เล่นร่วมกันอยู่แล้ว ซ้ายล่างบ้างล่ะ คือซ้ายเนี่ย มาร์ตี้เองต้อง คือ คือตอนแรกๆอ่ะผมเห็นใจเขานะว่ามาร์ตี้อ่ะเขาต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองเพราะว่าไม่มีนักเตะอย่างโอเดการ์ดมาเล่นเชื่อมไม่งั้นอาร์เซนอลจะเล่นง่ายขึ้นกว่านี้อีกเพราะว่าตัวของโอเดการ์ดไม่ได้ยืนปักหลักตรงกลางสนาม โอเดการ์ดเล่นทางฝั่งขวาเป็นหลักให้กับซาก้าแล้วก็มีทิมเบอร์ขึ้นมาช่วยแต่มาร์ตี้เองต้องเล่น แต่วันนี้เราเห็นว่าคาราฟิโอลี่ก็พยายามจะขึ้นมาช่วยด้วยเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ามาร์ตี้เองน่าจะยังคงติดอยู่นั่นก็คือเกียร์เดียว เกียร์เดียวของมาร์ตี้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่บอลสู่เท้าเขาเขาจะต้องไปข้างหน้า แตกต่างกันนะครับครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยหลังจากที่ครึ่งหลังเนี่ยมาดูเก้ลงมาจะแตกต่างกับตัวของมาร์ติเนลลี่ ขอแวะตรงนี้สักสักนิดหนึ่งกันแล้วกัน ผมว่า ตอนเปิดฤดูกาลอ่ะผมว่าไม่แน่ใจแล้วว่าตัวจริงจะเป็นใครแล้ว สิ่งที่มาดูเก้ลงมาแล้วผมว่าทำได้ดีหนึ่งก็คือเขาไม่ได้มีเกียร์เดียวเขาสามารถที่จะดึงบอลกลับหลังได้ไปไม่ได้เขาก็ไม่ฝ่าไป ย้อนกลับหลังไปเข้ากลางบ้างอะไรบ้างนู่นนั่นนี่บ้างรอเพื่อนขึ้นมาเติมมาช่วยบ้างไม่ฝืน นี่คือสิ่งที่ตัวของมาดูเก้แตกต่างจากมาร์ติเนลลี่ อย่างที่สองบอลของอาร์เซนอลจะ cross บอลเข้าไปได้มาร์ตี้เองไม่สามารถ cross บอลด้วยเท้าซ้ายได้ไม่แม่นเปิดได้ไหมเปิดได้แต่ไม่แม่น มันเลยทำให้ตัวของมาร์ติเนลลี่เองบีบตัวเองเหมือนกันที่จะต้องฝ่าไปแล้วเปิดบอลยัดเข้าไปให้ได้ วันนี้มันเป็นแบบนั้นครับแล้วหลายครั้งอาร์เซนอลถ้าขึ้นบอลทางฝั่งซ้ายของมาร์ตี้บอลจะเสีย เพราะมาร์ตี้ต้องทำเองครับ แต่ลูกที่สองอะครับในครึ่งแรกหลังจากที่เกียวคอเรสมงไปเราจะเห็นอย่างหนึ่งก็คือพอตัวของเกียวคอเรสลงมาเชื่อมตรงกลาง มันมีมิติให้กับโอเดการ์ดได้ยกบอลให้กับมาร์ติเนลลี่ที่หุบเข้ามาข้างใน cut in เข้ามาใช้ความเร็วเป็นหลักนี่แหละ นี่แหละครับ มันคือสิ่งที่อาร์เตต้ายังคงมองเห็นคุณค่าในตัวของมาร์ติเนลลี่อยู่ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมมาร์ติเนลลี่ยังคงได้อยู่ในในทีมอาร์เซนอลและยังคงเป็นนักเตะตัวหลักๆของอาร์เซนอลอยู่ณปัจจุบัน ผมว่าวิธีการเล่นแบบนี้แหละที่เหมาะกับมาร์ตี้ คือถ้าให้เป็นมาร์ตี้ไปเก็บบอลทางฝั่งซ้ายแล้วพยายามจะโยกโยกโยกอ่ะผมว่าไม่รอด เร็วไหมเร็วจริงแต่ว่า ด้วยการที่พอมาร์ตี้อ่ะตั้งแต่เกมกับเบลเรลแล้วที่เราพูดกันว่ามาร์ตี้ถ้าโดนชนโดนเบียดขึ้นมาเมื่อไหร่ความเร็วเขาจะตกลงไปแบบมากมายมหาศาลเลยด้วยร่างกายที่เขาไม่ได้แข็งแกร่งมากขนาดนั้น การโดนชนโดนเบียดนั่นแหละมันเลยทำให้ตัวเขาเสียบอลหลายๆครั้ง แต่ถ้ามีคนเชื่อมและยกบอลให้กับมาร์ตี้แล้ววิ่งทะลุขึ้นไปในในเหมือนประตูที่สองที่เขาแตะบอลให้กับซาก้า ผมว่านั่นแหละคือประโยชน์ที่เราจะได้จากตัวของมาร์ติเนลลี่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ความหมายของผมก็คืออาร์เตต้าจะมีอาวุธให้เลือกใช้งานมากต้องการความเร็วจี๊ดจ๊าดเลยก็ใช้มาร์ตี้ครับ แต่มาร์ตี้ต้องคัดตัวเองเข้าไปข้างในแบบที่เขาทำประตูที่สองให้กับอาร์เซนอลหรือแม้กระทั่งรอบอลยาวจากหลังขึ้นไปหน้า วันนี้บอลจากหลังไปหน้าของอาร์เซนอลมีหลายครั้งมากหนึ่งในนั้นจังหวะที่สวยก็เป็นจังหวะที่กราเบียลเองโยนบอลทะแยงมุมเลยนะจากซ้ายไปขวาไปหาตัวของชาก้า มุดตัวเองเข้าไปก่อนที่จะเปิดย้อนกลับมาให้ตบบอลเข้ากลางมาให้กับตัวของเกโคเรสเอง ยิง แต่ว่าเกโคเรสเองยิงดีไม่พอครับ ทุกอย่างมันสวยหมดเลย วันนี้เราเลยได้เห็นมิติการเล่นของอาร์เซนอลดูหลากหลายจริงๆ ลูกสั้นต่อบอลกันมีบอล direct ขึ้นไปอีก โอ้โห สุดนะครับ สุดจริงๆ แล้วก็ผมว่าจังหวะช่วงที่เดคลันไรซ์เองในครึ่งหลังอะที่จะเล่นลูกเตะมุมสั้นๆกันอะผมว่าลูกนั้นอะเป็นลูกซ้อมนะ แต่ว่าไรซ์เองพลาด แต่ตัวเขาเองก็วิ่ง speed ไปตัดบอลได้นะโหความเร็วของไรซ์ไม่ธรรมดาเลย แล้วก็ความฟิตผมว่าอยู่ในจุดที่ ที่ดีมากๆของของตัวเขาด้วย ยอดเยี่ยมมากนะครับเดคลันไรซ์ตัวนี้ แล้วก็เราอาจจะได้เห็นลูกใหม่ๆ ในเรื่องของลูก set piece ต่างๆ ก็รอดูเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงกับอาร์เซนอล วันนี้ลูกเตะมุมพอมีกราเบียลมา ผมไม่รู้สึกว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมว่าเวลาที่อาร์เซนอลได้ลูกเตะมุมมันดูมีพลังขึ้นมาเหมือนกันนะ เพราะกราเบรียลเองเป็นคนโฉบตามบอลของเดคลันไรซ์ได้ดีเหมือนกัน อืมวันนี้ก็เลยดูดูมีสีสันมากขึ้น แต่ว่าอดดูเหมือนกันว่าไอ้ลูกจังหวะที่เดคลันไรซ์เหมือนเหมือนชะงักไปนิดนึงอ่ะแล้วถูกนักเตะของบิลเบาเองอ่ะเขาเขาอ่านแล้วตัดบอลไปได้อ่ะ ผมว่าลูกนั้นมันน่าจะมีอะไรบางอย่างให้เราได้เห็นเหมือนกันว่าลูกเตะมุมใหม่ๆของอาร์เซนอลมีอะไรบ้าง โอ้โหวันนี้วันนี้ยอดเยี่ยมจริงสามประตูที่มันเกิดขึ้นและการวิธีการเล่นการเก็บบอลทุกอย่างเนียนตาเลยมอสเกล่าที่ลงมาวันนี้อาจจะเป็นตัวเลือกแรกๆของอาร์เซนอลตอนแรกอะผมเข้าใจว่าคนที่เป็น backup ให้กับกราเบียลคือคีวีออ วันนี้ผมก็เลยสงสัยอย่างหนึ่งว่าพอกราเบียลเองถูกถอดออกไปแล้วก็เป็นมอสเกล่าที่ลงมา แต่ทำได้ดีเหลือเกิน มอสเกล่าเองไม่ว่าจะเป็นการเล่นฝั่งซ้ายให้กับอาร์เซนอลหรือฝั่งขวาเขาก็ทำได้ดีนิ่งเกินอายุเกินวัยไปมาก ผม ผมว่ามอสเซล่าฤดูกาลนี้ของ arsenal น่าจะมีโอกาสได้เยอะมากๆขึ้น คนที่ผมน่าจะเป็นห่วงก็คือเบนไวท์ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเบนไวท์ตอนนี้สภาพร่างกายเขาเต็มร้อยหรือยังแต่ผมดูจากวันนี้ที่ลงมาในช่วงครึ่งหลังผมว่ายังไม่เต็มเท่าไหร่ ทิมเบอร์เองถามว่าทำไมถึงถูกโยกจากขวามาซ้ายในครึ่งหลังตอนแรกอะผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอาร์เตต้าอาจจะอยากลองให้กับตัวของทิมเบอร์ได้ลองเล่นฝั่งซ้ายดูบ้างแต่ผมว่าฝั่งซ้ายอาร์เซนอลเต็มแล้วนะมีทั้งคาราฟิโอลี่แล้วก็ตัวของสเคลลี่ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะโยกหรือหรืออยากลองแต่ผมเท่าที่ผมคิดเอาเองนะผมรู้สึกว่าอาร์เตต้าอยากให้ตัวของทิมเบอร์อยู่ในสนามได้นานที่สุดเท่าที่เขาจะโอเคเพราะเดี๋ยวฤดูกาลกำลังจะเปิดแล้วความฟิตของทิมเบอร์จะอยู่ได้ถึงกี่นาทีเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่อาร์เตต้าคงอยากเห็นจากตัวทิมเบอร์ก็นั่นแหละผมเลยรู้สึกว่าการถูกโยกเข้ามาฝั่งซ้ายแล้วพอโยกมาก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นด้วยสำหรับตัวของทิมเบอร์ ก็เล่นได้นะครับก็เล่นได้ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เก่งมากคนหนึ่งเหมือนกันสำหรับตัวของทิมเบอร์ วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อซาก้าแล้วกันซาก้าวันนี้ร่างกายดูดีมากครับร่างกายดูดีมากมีจังหวะหลุดเข้าไปด้วยนะแต่ว่าแม่ จังหวะหลายๆอย่างวันนี้เรายังเรายังไม่ได้เห็น ในจุดที่ที่เก่งที่สุดของซาก้าก็แล้วกันคงต้องใช้เวลาอีกผมว่าต้องต้องต้องมีเกมอีกอย่างน้อยๆสัก สี่ห้า เกมอะ ถึงถึงเราถึงจะได้เห็นซาก้าในวันที่เป็นร่างทองก็แล้วกันวันนี้ยังมีจังหวะบางจังหวะที่ที่ยังมีรู้สึกว่ามันมันก็ยังซาก้ายังเก่งได้กว่านี้อีกซาก้ายังร่างทองได้มากกว่านี้อีก ก็ผมเลยมองว่าหลังจากเกมนี้ไปอาร์เซนอลจะเก่งขึ้นไปกว่านี้อีกครับเพราะว่านักเตะหลายๆคนยังไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้น อืมยังไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นถ้าเต็มร้อยเมื่อไหร่แล้วเข้ากันได้เมื่อไหร่ไม่โดยเฉพาะเกมรุกอะ เกลเรสกับบรรดาทางวิ่งแล้วกันผมรู้สึกว่าดีใจแทนลูกพี่ผมด้วยหนึ่งก็คือโอเดการ์ด โอเดการ์ดวันนี้ ช่องทางในการที่เขาจะออกบอลอ่ะมันมีมากขึ้นนอกจากซาก้าเพียงคนเดียวเกลเครสก็ให้ได้มาร์ตี้เอง cut in เข้ามาแล้ววันนี้มันมีจังหวะที่ชูบีเบนดี้เองวิ่งเติมเข้ามาแต่ว่าด้วยความที่โอเดการ์ดเองครับเขาไม่เคยเล่นโดยที่มีมิดฟิลด์อย่างชูบีเบนดี้เนี่ยเติมขึ้นมาแล้วอยู่ใกล้ๆเขาขนาดนั้นน่ะ ผมว่าวันนี้หลังจากเกมนี้ไปอ่ะผมว่ามันมีหลายอย่างอยู่แล้วที่อาร์เตต้ามองเห็นเดี๋ยวเราคงได้เห็นกันว่าในในเกมต่อๆไปของ arsenal จะดีขึ้นแค่ไหนโดยเฉพาะไอ้จังหวะการเล่นแบบ one touch กัน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็พุ่งขึ้นไปอย่างเงี้ย ผมว่าฤดูกาลนี้ที่กำลังจะมาถึงเราคงได้เห็นประตูแบบนี้ของ arsenal เหมือนกับในจังหวะของไคฮาแวร์ตซ์ครึ่งแรกเกลคาเรสก็ทำอะไรแบบนี้ให้กับ arsenal ด้วยเหมือนกันมันจึง มันจึงดูดีมากๆครับ มันจึงดูดีมากๆ แล้ววิธีการเล่นของอาร์เซนอลมันดูหลากหลายขึ้นทันทีเลย ก่อนหน้านี้ บอลย้อนยุคมากเกมกับ บียาร์เรอัลส่วนเกมนี้อาร์เซนอลโอ้โห ปล่อยของสุดๆเหมือนกัน ยอดเยี่ยมมากครับ แล้วก็พร้อมมากสำหรับนัดเปิดฤดูกาลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดี๋ยวเกมนั้นเราไปดูกันแล้วกันว่าอาร์เซนอลจะเป็นยังไง แล้วจะมีอะไรให้เราว้าวกันอีกไหม จะมีอะไรให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย โอ้โห มีแบบนี้ด้วย มีอะไรใหม่ๆ ให้เราได้เห็นมาก คือเกมที่ บียาร์เรอัลเล่นกับอาร์เซนอลผมรู้สึกเลยโอ้โห ผม คือมันท้อนะพูดตรงๆนะเกมเกมกับ บียาร์เรอัลอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของสกอร์นะ แต่มันคือวิธีการเล่นที่ดูแล้วมันท้ออ่ะ ผมเชื่อว่าแฟนอาร์เซนอลหลายคนรู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยมันดูแล้วมันท้อนะ แต่เกมนี้ดูแล้วมันว้าวขึ้นมา ผมก็งงเหมือนกันว่าเนี่ยมันเวลามันไม่นานอาร์เซนอลก็เปลี่ยนวิธีการเล่นได้ ผมเลยมองว่า ยาวๆได้เลยครับฤดูกาลนี้ยาวๆได้เลย แต่ผมไม่อยากเห็นคนเจ็บนะ เอาง่ายๆคือไม่อยากเห็นทั้งตัวของโดยเฉพาะคู่กลางของอาร์เซนอลตอนนี้ผมว่ามันมันเป๊ะสุดแล้วเดคลันไรซ์กับตัวของชูบิเบนดี้ ก็ต้องรอดูว่าจะถนอมคู่กลางคู่นี้ได้มากน้อยแค่ไหนสำคัญจริงๆนะครับ คู่กลางของอาร์เซนอลทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกด้วย ยอดเยี่ยมจริงสำหรับตัวของเดคลันไรซ์แล้วก็ชูบิเบนดี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่านัดเปิดฤดูกาลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลจะเก่งแค่ไหนจะทำได้ดีแค่ไหน อีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันหลายคนอาจจะถามถึงตัวของทอซาว่ายังไงนะครับ ก็เจ็บนะตามที่อาร์เตต้าพูดนะ ยึดตามคำพูดของอาร์เตต้าแล้วกันก็เขาคิดว่าน่าจะพร้อมสำหรับนัดเปิดฤดูกาล ถ้าเป็นแบบนี้ขอแวะนิดนึงแล้วกัน ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าทอซาไม่ย้ายทีมรวมไปถึงตัวของมาร์ตี้ด้วย ผมว่าการมาของเอเซ่อาจจะปิด ปิดไหมไม่รู้เหมือนกัน วันที่อาร์เซนอลจะเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นคือวันที่ สิบเจ็ด สิงหา นั่นหมายความว่าเวลาในการซื้อขายนักเตะมันก็จะเหลืออีกประมาณสักสอง week ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาร์เซนอลจะปิดที่เอเซ่ไหม ต้องรอดูเหมือนกัน แต่ว่านักเตะถ้าไม่ได้ย้ายออกไปอะผมว่ามันก็ล้นทีมเหมือนกัน แต่มันอาจจะเกิดขึ้นในวันท้ายๆช่วงเดือนสิงหาก็ได้ต้องรอติดตามกันให้ดีๆ อืม เดี๋ยวค่อยไปพูดคลิปแยกแล้วกัน ผมอยากพูดถึงเอเซ่กับกับสถานการณ์เกมรุกทางด้านซ้ายของอาร์เซนอลเหมือนกัน แต่ถ้าอาร์เตต้าพอใจในลูกการ cross เข้าไปของบาดูเอเก้ด้วยเท้าซ้าย ผมว่ามันก็ไม่ได้ติดอะไรที่ถ้าอาร์เซนอลจะไม่ปิด ปิดตลาดรอบนี้ที่เอเซ่ เดี๋ยวรอคุยกันแล้วกัน ก่อนจะจากลากันไปเหมือนเดิมนะครับ ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ในเรื่องการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย ขอบพระคุณมากๆนะครับ Enjoy ครับ